สบายดีพี่น้องมาเจอทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone พี่น้องคะไปสาวเบิร์นสิพาตำมะขามกินพี่น้องคะสาวเบิร์นใส่พริกลงไปเลยเนาะพี่น้องคะ น้ำตาลพี่น้องคะกะเอาเลยเนาะพี่น้อง อืมส้มเหมือนหวานเลยพี่น้องคะ ตำมะขามนี่ก็ต้องออกหวานในจักหน่อยเนาะพี่น้องคะเพราะว่าเพิ่นส้มเด้ อ่ะทำนี้ก่อน เดี๋ยวขอตำข้างล่างกันเด้อพี่น้องค่ะ พี่น้อง เล็กแล้ว มะขามพี่น้องคะ ล้างไว้แล้วพี่น้องคะ อู้ ตำเบิดนี่แหละเนาะพี่น้องคะกระเทินพุทธสีไว้ตำเทน่ากันเลย โอ้ยขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องวางเสียงดังดังอีกแล้วขอตำข้างล่างอีกก่อนเด้อพี่น้อง โอเคไปไหม เอาละพี่น้องคะแรกแล้วกันนี่ เรามาปรุงเครื่องกันเลยพี่น้องคะ น้ำตาลเราใส่ไปแล้วเนาะ น้ำปลาพี่น้องคะ น้ำปลาแดกพี่น้องคะ ผงนัวพี่น้องคะ ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายคือเก่าเขาแล้วเนาะพี่น้องคะ อืม เนาะมาดิพี่น้อง ซิมมาเนี่ยพี่น้องเอ้ย อืม เลิศพี่น้องแซ่บแล้วแซ่บแล้ว อืมบ่ได้กินดนแล้วพี่น้องแซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องค่ะ ไปไปนี่ ไป พี่น้องเอ้ย ซื้อมะขามสิบบาทได้หลายอยู่พี่น้องค่ะ มะขามอ่อนๆดีขนาด ลืมซื้อมาไว้หลายเนาะพี่น้อง จากสี่สิบบาทนี่ไปกินมื้อหน้านำนะพี่น้องค่ะ ซื้อน้อยโพด ตำคาบเดียว แต่ก็ถือว่าได้หลายราคาสิบบาทพี่น้องค่ะ มาพี่น้องไป ว้าย ครับลูก ว้าวสบุนล่างพี่น้องค่ะซุ่มซ่ามอีกแล้วโทษขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องค่ะสบุนมีซุ่มซ่ามอีกแล้วเมียว <laughs> นิสัยไม่ดีไปโทษใส่แมวอะดิ <laughs> พี่น้องสบุนว่าน้องเอ้ยสบุนเนาะพี่น้องค่ะเจ้าของเฮ็ดเสียงดังเราไปโทษใส่แมวคนไหนเรายอกพี่น้องค่ะยอกยอกเนาะพี่น้อง ไปตั้งมาล่างกับพกไปกินก่อนพี่น้องค่ะ เนาะไปตั้งมาล่าง ไป โอเคแบบนี้ พี่น้องค่ะไป เดนเดนเดนเป็นแต่แซ่บพอพี่น้องค่ะ เอากล้องคือโฟกัสไปดิเอ้า โฟกัสอยู่บ่ค่ะพี่น้องเด้ ไปพี่น้องค่ะ สาวบนจะขอจบคลิปไปกันเนาะพี่น้องค่ะแล้วจะไปเบิ่งต่อคลิปกินอีกจังหากแต่ สาวบนขออนุญาตเฮ็ดคลิปกินอีกต่างหากเนาะพี่น้องค่ะก่อนสิลากันไปกับสาวบนก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเนาะพี่น้องค่ะทุกความเมตตาที่ทุกท่านมอบให้สาวบนเด้อพี่น้องค่ะที่เป็นเอ็นดูสงสารช่องน้อยๆของสาวบนเนาะพี่น้องค่ะไปพบกันใหม่คลิปหน้าขอบพระคุณทุกการกดติดตามและรับชมนะคะเนาะพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านสบายดีพี่น้องบ๊ายบา ย ไปไปกินตำมะขามนำกันพี่น้องยั่วยั่วพี่น้องค่ะไปแซ่บๆบ๊ายบายทุกท่านค่ะ